ประกาศรับสมัครนักศึกษา สกร แล้วนะคะ มาเรียนกับ สกร นะคะ สนใจเรียนไหมคะ รับค่ะ เรียนได้เลย ไม่แก่ค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะ บ้านหนองกุงค่ะ หมู่ 2 หมู่ 17 นะคะ ช่วงนี้รับสมัครนักศึกษาใหม่ค่ะ ที่ยังไม่มีวุฒิการศึกษานะคะ ประถม ม.ต้น ม.ปลาย ยังไม่มีวุฒิ หานักศึกษาอีกแล้ว เพิ่มอีกนะคะ ใครยังบ่มีวุฒิ ม.6 วุฒิ ม.3 วุฒิ ม.6 นะคะ ญาติพี่น้องลูกหลานคนไหนนะคะ อสม. ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชนนะคะ อยากจะเรียนกับอัน สกร เนาะ แต่ก่อนเป็น กศน. กศน. แต่ก่อน แต่ตอนนี้เป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้นะคะ ตำบลศิลาของเรานะคะ แม่สวัสดีค่ะ มีลูกหลานไหมคะ มาสมัครเรียนกับ สกร ได้นะคะ เชิญนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะ เรียนได้เลย ไม่สายเกินแก้ ไม่แก่เกินเรียน ทุกเพศทุกวัยเรียนได้เลยนะคะ มาเรียนกับ สกร นะคะ การศึกษานอกระบบเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ตอนนี้เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ พ่อค้าแม่ค้านะคะ มีลูกมีหลานหรือตัวท่านเองนะคะ อยากจะมาเรียนกับ สกร ได้เลยนะคะ วุฒิการศึกษานะคะ ประถม ม.ต้น ม.ปลาย มาเรียนให้จบ ม.6 กันนะคะ ไปถึงปริญญาตรีเลยนะคะ เป็นใบเบิกทางให้ไปประกอบอาชีพได้นะคะ ไปเรียนต่อก็ได้นะคะ ฝากบอกลูกบอกหลานด้วย เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ตอนนี้เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ การเรียนไม่มีสิ้นสุดนะคะ ไม่สายเกินแก้ ไม่แก่เกินเรียนค่ะ เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะคะ ชาวบ้านหนองกุงนะคะ ที่ยังไม่มีวุฒิการศึกษาประถม ม.ต้น ม.ปลาย มาสมัครเรียนได้ ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้ถึง 30 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะ